ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่ทงอยู่ทาคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้สิพามาอัปเดตนะครับ โคกหนองนาสวนศิลป์ของเฮานะครับ หลังจากฝนตกมาสองสามมื้อพี่น้องสิเป็นจังไดนะครับ นี่ <laughs> ตอนนี้สระก็ มีน้ำเพิ่มขึ้นแล้วครับพี่น้องเพิ่น นะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ มองเฮาดำนาไว้นะครับ มองดำนาไว้นี่ก็ประมาณไร่หนึ่งครับพี่น้อง ตอนดำก็แห้งๆดอกครับได้เปิดน้ำหดเอาพี่น้อง เดี๋ยวสิเป็นยังไงนะครับ หลังจาก เพิ่นได้น้ำก็ไปชมกันเลยนะครับ นี่พี่น้อง ตอนนี้เขาก็มาฮอดมองเขาเฮ็ดนาไว้นะครับนี่ มองนี้ก็เนื้อที่หนึ่งไร่พี่น้องประมาณหนึ่งไร่ คุณครับ ตอนนี้เพิ่นก็มีน้ำมีน้ำแช่อยู่เป็น ย่อมๆพี่น้อง นะครับผ่านมามือหนึ่งนะครับ หลังจากฝนตกนะครับ ตอนเพิ่นมาใหม่ๆนี่ก็น้ำก็เต็มอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้น้ำเพิ่นก็เริ่มแห้งนะครับ เนื่องจากว่าที่นาเฮาเป็นดินทรายพี่น้องนี่ ตอนตกมาใหม่ๆนะครับ มือสองมือว่างหันกับน้ำก็สิเต็มแบบนี้นะครับนี่ แต่ว่าหลังจากผ่านมามือหนึ่งพี่น้องนี่น้ำลดลงเร็วคักนะครับ นี่ครับพี่น้องก็ยังดีอยู่ครับพอได้น้ำแช่เขานะครับ คันเพิ่นตกมาอีกยังน้อยนะครับก็สิดีอยู่พี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิงน้ำคลองนะครับ นี่ครับทางยางเขาก็ได้ ตัดหญ้าไว้นะครับ ตัดหญ้าก็คุ้มดินไว้เลยพี่น้องนี่เดี๋ยวพามาเบิงคลองหมองนี้นะครับ โอ้พี่น้องนี่น้ำน้ำขึ้นหลายครับ นี่ความลึกความลึกสองเมตรนะครับนี่ตอนนี้น้ำเพิ่นก็ เกือบเต็มแล้วนะครับก็ถือว่าตกหนักอยู่พี่น้องนี่ โอเคอยู่ครับแบบนี้นะครับ แบบนี้ถ้าฝนถิ่มช่วงเฮาก็บ่คิดยากแล้วนะครับเดี๋ยวเฮาสูบใส่เลยนี่ มองเฮาดำนาไว้นี่ก็เป็นก้าน้อยโพดพี่น้องเดี๋ยวพอเฮาดำไปแล้วมันก็เหลียวบ่ใครเห็นปานใด นะครับหว่านกล้าไว้ ดินก็แห้งน้ำก็บ่มี นะครับเจอแล้งอีกเดือนหนึ่งพี่น้อง พุ่น อ่ะสิได้กินอยู่ละว่านะครับก็สิดีกว่าหว่านไว้อยู่นะครับ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิงหน้าแล้วพามาเบิงต้นกล้วยต้นนี้นะครับนี่ เพิ่นออกปีแล้วพี่น้อง <laughs> นี่ครับเคยเห็นบ่ครับนี่ มีอยู่สองหน่วยพี่น้องนี่มีอยู่สองหน่วย สองสามหน่วยนะครับแล้วก็ ปีเพิ่นก็พุ่น <laughs> นี่แหละครับ เกิดจากดินพี่น้องดินก็บ่ค่อยดีนะครับ น้ำก็ เป็นออกก้อยๆพี่น้องนี่ ต้นกล้วยเฮาก็บ่ทันได้บำรุงอิหยังนะครับปลูกถิ่มไว้อาศัยว่าเป็นพี่เลี้ยงต้นไม้นะครับ เพิ่ <laughs> นก็ยังอยากออกปีอยู่ <laughs> เดี๋ยวพามาเบิ่งสระนะครับ ว่าน้ำสิขึ้นหลายปานใด เมื่อกี้เบิ่งในคลองแล้วนะครับพี่น้องก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับน้ำเพิ่นขึ้นหลายอยู่ ก็สบายใจได้ครับถ้าเพิ่นถิ่มช่วงอีกนะครับ ก็เฮาก็สิสูบเอาในสระนี่ล่ะครับนี่ นี่พี่น้องสระอีกหน่วยหนึ่งของเฮาอยู่ท้ายนา โอ้ยนะครับน้ำใกล้เต็มแล้วพี่น้องนี่ ใกล้ฮอดตะพักแล้วเหลืออีกศอกหนึงนี่ละ <laughs> นี่เฮาก็ ติดปั๊มโซลาร์เซลล์ไว้เลยนะครับ นี่ครับมองตะพักมองนี่นะครับเฮาตัดหญ้าไว้นี่ก็เป็นระดับไฮ่นาพี่น้องนี่ระดับไฮ่นาเก่า ก็แสดงว่าน้ำใกล้เต็มแล้วนะครับนี่เหลืออยู่ศอกเดียวพี่น้องนี่ นี่ก็โอเคอยู่ครับแบบนี้ <laughs> คันฝนเพิ่นถิ่มช่วงไปอีกก็สิพอได้สูบใส่ข้าวอยู่ครับพี่น้อง นี่ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเลาะเบิงนะครับ นี่ครับก็ถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้องรอบนี้นะครับ ก็ได้น้ำเพิ่มขึ้นนะครับ คันเพิ่นถิ่มช่วงไปอีกเฮาก็สิพอหด ต้นไม้อยู่ครับนี่สิพอเก็บไว้หดต้นไม้ เอาไว้สูบใส่ข้าวนำนะครับพี่น้อง ก็โอเคนะครับคลิปสั้นๆนะครับอัปเดตโคกหนองนาสวนศิลป์มาให้พี่น้องรับชมนะครับ ฝนตกมารอบนี้ก็น่าสิได้น้ำกันทั่วหนาอยู่นะครับ สู่ต่อไปครับพี่น้องเฮานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ รายการแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ